Open a Lock with a Key and a Safe in a single match เราจะต้องไปเปิดห้องนิรภัยด้วยกุญแจแล้วก็เปิดตู้เซฟในตาเดียวกัน เพื่อนๆดูในแผนที่นี้นะคะ ในแผนที่นี้ที่ที่ทรายแนะนำให้เพื่อนๆไปทำนะคะ ก็คือที่เป็นสัญลักษณ์กุญแจแล้วก็มีรูปกุญแจทั้งหมด 2 ดอก ทำไมต้องเป็นอันนี้ เพราะว่าอันนี้มันคือวอลใหญ่นะคะ เป็นห้องนิรภัยขนาดใหญ่ที่ต้องใช้กุญแจ 2 ดอกในการเปิด เมื่อเพื่อนๆไปที่นี่นะคะ เพื่อนๆจะต้องใส่กุญแจ 2 อัน พอเปิดได้แล้วเนี่ย มันจะมีเซฟอยู่ด้านในชัวร์ๆเลยนะคะ 1 อัน ทำให้เราสามารถเปิด ห้องนิรภัยเสร็จแล้วก็สามารถเปิดตู้เซฟได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆไปแบบที่มันเป็นกุญแจเดียวเนี่ย มันเปิดห้องนิรภัยได้จริง แต่มันจะไม่มีตู้เซฟ ทำให้เราจะต้องไปหาตู้เซฟ ซึ่งทรายคิดว่ามันยากกว่าการหากุญแจ 2 ดอกค่ะ เวลาเพื่อนๆทำนะคะ ก็เล็งไว้ก่อนว่าอยากจะไปเปิดที่ไหน แล้วก็ไม่จำเป็นต้องลงที่นั่นตั้งแต่แรกนะคะ ให้ลงที่อื่นใกล้ๆเพื่อไปหากุญแจก่อนนะคะ เราจะต้องมีกุญแจทั้งหมด 2 ดอกในการเปิด ซึ่งอาจจะเจอจากการที่มันสปอลที่พื้นนะคะ หรือว่าจะได้จากการฆ่าคนที่เขามีกุญแจอยู่แล้ว แล้วก็สามารถหาได้จากการเปิดกล่องทองค่ะ ขอตัดภาพมาที่ตู้เซฟ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมี 2 อันนะคะ 2 กุญแจที่เป็นแดงกับเขียว มันมีเขียวอยู่ 1 อันแปลว่ามีคนใส่กุญแจไว้แล้ว ซึ่งทรายโชคดีมากทำให้ทรายก็แค่ไปหากุญแจอีกแค่ดอกเดียวเท่านั้น พอเราเจอกุญแจแล้วเดี๋ยวจะกลับมาที่ตู้เซฟกันนะคะ ทรายก็มาล่าหากุญแจในที่ใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ลงไปที่เมืองกริมแล้วมันไม่เจอเลยเนี่ยค่ะ เจอในตู้นี้นะคะ เอ้ย เจอในกล่องนี้นะคะ หน้าตาของกุญแจก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นรูปกุญแจสว่างๆพอได้แล้ว เราไปเปิดเซฟกันเลยค่ะ วิธีการไขเซฟนะคะ ก็แค่ไปกด interact นะคะ กด use key แล้วมันก็จะดึงกุญแจจากตัวเราไป ตู้เซฟก็จะมีเสียงดังลั่นๆเลยค่ะ ให้รู้ว่ามีคนกำลังเปิด แล้วก็ประตูจะค่อยๆเปิดอย่างช้าๆ ถ้าโชคดีพอ quest นี้ทำไม่ยากนะคะ ก็แค่ไปหากุญแจให้ได้ 2 อัน แล้วก็มาเปิดห้องนิรภัย จากนั้นมาไขตู้เซฟนะคะ โดเนทเป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ Fortnite ได้ที่ True Money Wallet Prompt Pay หรือสมัครสมาชิกช่องแบบรายเดือน และตอนนี้ช่องของทรายมี Super Chat Super Sticker แล้วก็ Super Thanks แล้วนะคะ มากดให้กำลังใจกันได้ง่ายๆนะ ทรายไปก่อนนะคะ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ